สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับประเทศไทยย่างเข้าสู่เดือนพฤษภาค,คมปี2557นั้นก็ดูเหมือนว่าจะประสบกับวิกฤตหลายๆด้านทีเดียวนะครับทั้งด้านที่เป็นภัยธรรมชาติเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุด ในประเทศไทยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้ก็ส่งผลให้มีบ้านเรือนอาคารนั้นเสียหายเป็นจําน,นวนมากทีเดียวนะครับซึ่งก็ต้องได้รับการฟื้นฟูนับจากนี้อย่างมากมายเหมือนกันนะครับรวมทั้งเรื่องของความเสียหายหรือวิกฤตที่เกิดขึ้นจากฝีมือของคนไทยด้วยกันเองนะครับเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ก็เกิดเหตุระเบิดขึ้น 2- 3ถึงจุดนะครับที่เทศบาลนครหาดใหญ่อาเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็ส่งผลให้มีรถรานั้นต้องได้รับความเสียหายไปจํานวนมากเหมือนกันซึ่งขณะนี้ก็อยู่ ระหว่างการสืบสวนนะครับรวมทั้งเรื่องของความเสียหายหรือว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งทางการเมืองก็เป็นอีกวิกฤตหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยมาเป็นเวลานานนะครับวันนี้สารรัฐธรรมนูญก็มีการไต่สวนพยานชุดจุดท้ายนะครับในคดีที่เกี่ยวกับการโยกย้ายนายทวินเปลี่ยนสีเลขาธิการสโมโชของรัฐบาลของคุณยิ่งรักชินวัตรนะครับซึ่งก็ทําให้วันนี้นะครับสารรัฐธรรมนูญเองก็มีการ เตรียมที่จะมีการวินิจฉัยหรือว่าการชี้ขาดคดีนี้ในวันพรุ่งนี้ตอนประมาณเที่ยงนะครับซึ่งก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะเป็นการชี้ชะตาอนาคตของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า ทางออกของประเทศไทยนั้นจะว่าไปแล้วในช่วงที่ผ่านมานั้นก็มีการเสนอกันจากหลายๆฝ่ายนะครับแต่ว่าข้อคนที่มาเสนอส่วนใหญ่ก็จะเป็นขั้วขัดแย้งของแต่ละฝ่ายเองซึ่งก็ทําให้ข้อเสนอที่ออกมานั้นจึงอาจจะไม่ได้รับความยอมรับหรือไม่มีความชอบธรรมพอในการที่จะทําให้เกิดการยอมรับจึงมีกลุ่มขึ้นใาอ่กลุ่มหนึ่งหรือว่าขั้วที่3นะครับก็มีการนํานเสนอทางออกของประเทศซึ่งขั้วที่3านี้ก็ต้องการที่จะต้องการปฏิรูปประเทศอย่างสันติวิธีถอยกันคนละก้าวเพื่อ เมีทางออกนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับกลุ่มขั้วที่3นะครับว่าคิดอย่างไรกับวิกฤตที่เกิดขึ้นของประเทศแล้วก็การจะเสนอพิมพ์เขียวเพื่อการปฏิรูปประเทศอย่างสันติวิธีและต่อต้านการใช้ความรุนแรงนั้นกลุ่มขั้วที่3ม,มีแนวทางอย่างไรนะครับโดยจะพูดคุยกับอาจารย์เจษดาเด่นบริพันธ์นะครับอาจารย์เจษดาเด่นดวงบริพันธ์นะครับอาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลายัยเดี๋ยวพักกันคู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับตอนเที่ยงสารรัฐธรรมนูญก็จะมีการวินิจฉัยสถานะ ของรัฐบาลของคุณยิ่งรักชินวัตรว่าสุดท้ายแล้วธนายกรรีจะพ้นไปเพียงท่านเดียวหรือว่าจะต้องไปทั้งคณะในความเป็นรัฐบาลรักษาการนะครับซึ่งก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะดูว่าอนาคตทางการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้มาฟังการวิเคราะห์หรือว่าการพูดคุยในข้อเสนอของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มขั้วที่3ในการที่จะให้ขั้วขัดแย้งต่างๆนั้นถอยกันคนละก้าวเพื่อหาทางออกและก็ปฏิรูปประเทศอย่างสันติวิธีนะครับโดยพูดคุยกับอาจารย์ เจษดาเด่นดวงบริพันธ์นะครับจากคณะวิทยาศาสตร์ของทุาลากณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะอาจารย์ครับนะ<ม>ก่อนที่จะพูดถึงแนวทางหรือข้อเสนอของเครือข่ายภาคประชาชนหรือรที่เรียกว่ากลุ่มขัวที่3เนี่ยอาจารย์คิดอย่างไรหรือว่ามองอย่างไรกับ การคาดการณ์ของสารรับนูลในวันพรุ่งนี้ซึ่งซึ่งจะเรียกว่าเป็นการตัดสินอนาคตของรัฐบาลชุดนี้รวมทั้งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอนาคตทางการเมืองด้วยจ้านะค่อนข้างค่อนข้างจะมีแนวโน้ม70-80%ทีเดียวนะครับที่จออแนวโน้มมาทางที่ว่าทนายายกอาจจะถูกถอดถอนในกรณีนี้แต่ว่าจะไปทางคณะหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามใช่ครับด่คิดว่าน่าจะผมโดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นรายบุคคลอย่างน้อยรายบุคคลแน่ๆแต่ปัญหาคือคงจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมแค่ไหนนนนนใใกกการรรตตััดสิงงีีีี้เเทยยบณ อดีตที่เคยมีการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการดับสูงทะไม่ในอดีตถึงไม่มีปัญหาทำไมคราวนี้ถึงมีปัญหารประเด็นพู้นี้ต้องมีการถกเนนถีเยงในอนาคตนาแน่ในอนาคตนาแน่แใช่ฮะทีนี้ถ้าอย่างนั้นข้อเสนอกลุ่มคู่ที่3แน่นอนเพราะว่าเมื่อมีคําวินิจฉัยออกมาเนี่ยจะต้องส่งผลต่อข้อเสนอที่อาจารย์กลังจะ เสนอออกไปนะครับถ้าสมมุติว่าข้อเสนอของอาจารย์เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง20กรกฎาคมซึ่งเราก็ค่อนข้างจะไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าสารมลูลมีการวินิจฉัยออกมาแล้วพ้นไปทางคณะแล้วสารมรมนุลก็มีการชี้เรื่องของที่มาของรัฐบาลเฉพาะกิจด้วยเนี่ยนะฮะนั่นหมายถึงว่าการเลือกตั้ง20กรกฎาคมที่กกตต,ตกลงกับรัฐบาลชุดนี้ก็าอาจจะต้องอาจจะต้องยกเลิกไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าถ้าดูในข้อเสนอหรือทางออกของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนขั้วที่3เนี่ย จะเสนออะไรในภาวะที่ยังเหมือนกับยังไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างในใ,ในภาวะแบบนี้อาจารย์นะ่นี่คงเป็นสิ่งที่เราคงได้คุยกันต่อไปครับแต่ว่าเป้าหมายที่เราได้คุณจอมคุยไปแล้วคือว่าเราเน้นว่าจริงๆเราต้องการทั้งการปฏิรูปเราต้องการให้เกิดการเลือกตั้งตางระบอบชลไต้ด้วยฉะนั้นนันต้งที่เราคิดหวังไว้คือคมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นก่อนแล้วนำไปสู่การปฏิรูปและเลือกตั้งแต่คําถามคือว่า20กรกฎาคมจะได้เลิกตั้งไหมเออโดยการประเมินของผมเองเนี่ยตามหลักแล้วไม่ควรจะมีปัญหาในเชิงัองคณะเพราาาาะถ้เรนึกว่มอลทั ไม่ได้อยู่ครบทั้งคณะฉันถ้าเราดูบรรทัดฐานในอดีตเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องถูกถอดถอนหรือลดลงไปต้องเป็นแค่บางท่านที่ไม่ได้อยู่ในคลมในวันนั้นที่ประชุมเนี่ยน่าจะยังอยู่ต่อ,อซึ่งก็ต้องเป็นเรื่องให้ถกเถียงอ,อันนี้คือสิ่งที่เป็นการคาดการณ์ของทางการว่าการ,รการที่มีการย้ายในทวินเปลี่ยนสีนะฮะที่ไปเป็นเลขาสมชอ,อันนั้นจะส่งผลให้รัฐบาลต้องไปทั้งคณะหรือเปล่าแต่ถ้าไปทั้งคณะ นี่คือเป็นประเด็นที่ที่จะต้องจะต้องคิดกันใหม่เหมือนกันว่าจะมีทางออกอย่างไรแต่ที่นี้ในสมมุติฐานของอาจารย์<ช>นะในกลุ่มขั้วที่3ถ้าสมมุติว่าไปเฉพาะนายกและและมรม,มบางคนที่นั่งประชุมรัฐมนในใน,ในการออกมติในวันนั้นสมมุต<ช>ิอย่างนั้นนะก็ยังคงมีเหลือ,อรม,มอรหรือรัฐมนตรีบางท่าน<ช>ที่ยังคงอยู่ครับถ้าเ,เกเิดถ้าเป็นประเด็นนี้อาจารย์ฮะ ครับข้อเสนอของอาจารย์จะออกมาอย่างไรถ้าหากว่ายังคงมีคอรมอบางท่านที่อาจจะเป็นรัฐบาลรักษาการหรือมาเป็นนายกรักษาการชั่วขณะเนี่ยข้อเสนอจะเสนอตรงนี้อย่างไรคือตรงนี้ก็คงต้องรอว่าคอรมอที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะครับจะได้คุยกับครักรกตว่ายังไงบ้างผมหวังว่าการพูดคุยก็คือยังคำนองดำรงให้เกิดการเลือกตั้งใน20กรกฎาคมเกิดขึ้นมากกว่าการที่เกิดสัญญาการทางการเมืองคำนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในระบบไัเบ์เตจริงๆแล้วนะครับเรหวังว่ายังดาเนินการขั้นตอนปกติได้ครับ ถ้าจากบนพื้นฐานหรือสมมุติฐานว่ายังคงมีเหลือโครโมให้ทําหน้าที่เป็นรัฐบาลรักษาการต่อไปเนี่ยนะครับข้อเสนอของอาจารย์ในการที่จะถอยกันคนละก้าวแล้วก็นําไปสู่การปฏิรูปอย่างสันติ วิธีเนี่ยนะครับอาจารย์นะข้อเสนอของกลุ่มเครือข่ายกลุ่มขั้วที่3คืออะไรบ้างจริงๆเราคุยกันไว้ตั้งแต่นานแล้วครังก่อนผมมาเปิยกัคุณจอมแต่ก่อนเลือกตั้งสองกลุ่มยังกลเป็นข้อเสนอเดิมจริงๆคล้ายๆเดิมเลยครับไม่แตกต่างเราบอกว่านั่นคือทางออกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่าเราก็ดำเนินการในเส้นทางที่ผมว่าเหมือนลงทางไปค่อนข้างเยอะในช่วงเวลาที่ผ่านมาโอเคเรามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงแต่สุดท้ายเรามีการเรื่องของการล้มการเลือกตั้งขัดขวางการเลือกตั้งเกิดขึ้น มาประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็รอคัดอรอฟังท่านอภิสิทธิ์ว่าท่านจะมีรถแมพใหม่ๆขึ้นมาเพื่อให้เป็นทางออกไหมเราพบว่าประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็ยังคิดเริ่มคิดคล้ายเรามากขึ้นว่าเราไม่สามารถจัดปฏิรูปก่อนเลือกตั้งได้ เมื่อก่อนวัฒกรรมที่เราเคยมีถกเถียงกันตอนสองกุมภาคือการว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือเลกตั้งก่อนปฏิรูปเราพบว่าทําไม่ได้เพราะถ้าคุณไม่มีสภาคุณไม่สามารถออกกฎหมายใดๆในการปฏิรูปได้เลยฉันถ้าผมคิดว่าณวันนั้นเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะดีใจนะเราค่อนข้างจะเห็นภาพว่าโอเคมีคนเห็นตรงกันแล้วว่ามันต้องมีการเลือกตั้งก่อนาปฏิรูปปฏิบัติสิสำคัญมากๆเลยมีความเห็นตรงกันว่าจะไม่อยากให้เกิดปฏิวัติรัฐประหารความเห็นตรงกันว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องของการเกิดสุญญาการหรือการมีปปััญหหหาาาาทงงกรเเมมืออใ้้้นนนดดิต่ไไ แต่ว่าพอท่านแถลงออกมาเนี่ยสิ่งที่ท่านแถลงออกมาเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นรถแมทที่ผมพอใจกันคิดว่าะไนคือสิ่งที่ไม่พอใจฮะมันมีประเด็นเดิมๆพลิกบนกับไม่ทีครับฉันเรื่งบอกว่าการมีขอให้ท่านนายกและคอรมอลาออกทั้งคณะซึ่งก็เป็นประเด็นที่มันมีความขัดแย้งในเชิงของรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นมากนักนิติศาสตร์หลายๆท่านบอกว่าทำไม่ได้เพราะทำปุ๊บผิดรัฐธรรมนูญเลยจะมีการฟ้องร้องกันต่อไปซึ่งก็เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาหรือไม่แต่การบอกว่าให้ลาออกมาเพื่อให้มีการตั้งคอรมอนลคนกลางคง อาจจะไม่ใช่สอสอซึ่งประเด็นพูดนี่เป็นประเด็นที่ภาพประชาชนโดยเฉพาะอย่างเคสองผมนี่คือค,คนที่ผ่านพฤษภานธมินมาซึ่งเราเราผ่านการพยายามต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่เต็มใบ,บให้มีนายกที่มาจากการเลือกตั้งเป็นตัวแทนประชาชนจริงๆเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่แล้วนั้นเราเ็ยบอกว่าโอเคในเรื่องของรถแบบที่ท่านทีเสนอมายังไม่ค่อยตรงใจเราเราขอเอารถแบบเดิมที่เราเคยคุยว่าตั้งแต่ก่อนสองคุมพันเนี่ยกลับไปนำเสนออีกครั้งแล้วยังคิดว่าเป็นทางออกที่ทําได้คือถอยคนละก้างที่ว่าครับนั่นหมายถึงว่าทางกลุ่มขั้วที่สามเห็นว่า จะต้องไปสู่การเลือกตั้งก่อนใช่ครับแต่ว่าพี่คิดว่ากลุ่มกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศในเวลานี้ไหมครับอันนี้อันนี้ประเมินไ,ได้ใช่ไหมคือ <c oughs> แต่ว่าแต่ว่าเครือข่ายต่างๆทําไมถึงคิดว่าการเลือกตั้งก่อนจึงเป็นการ แก้ปัญหาหารือหาทางออกอย่างสันติวิธีฮะคือจริงๆการในภาวะที่คนก็ไม่เห็นด้วยกัน<ช>หรือตัง้งก็ไม่น้อยจริงๆจุดเริ่มต้นจริงๆคงจะต,ต้องมาจากการเจราจาเหมือนเดิมท่เธาเคยพูดเราต้องหาทางทําให้เขาสงบสงบส,งบสึกชั่วคราวให้ได้ซึ่งตรงนั้นเป็นประเ,เด็นใหญ่ที่ต้องคุยต่อไปเราทำยังไงจะเป็นเรื่องของประชาชนขึ้นมาร่วมกันบอกว่าทั้งสองฝ่ายพอได้แล้วได้ไหมพอเบื่อแล้วหรือว่าทําความเสียหายบ้านเมืองมาเยอะตอนนี้มีคนตายไป2ีคนิบกว่าคนนในช่วงที่ผ่านมาคนบาดเจ็บเกือบพันคนแล้วเศรษฐกิจเสียหายไปหลักแสนล้านแล้้้้้วตตรรงเนนนียจจะะถอออกลับไไมม่ดดหหหืใิาป นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาถอยกันไม่ได้จริงๆยอมสงบสิกจริงๆแล้วผมคิดว่าทางออกคืออย่างที่ว่าคือไปเลือกตั้งก่อน ยี่สิบกลุ่มพรอชีสกร์กรด้านนี้เลือกตั้งให้สำเร็จแล้วมาค่อยคิดเรื่องกระบวนการปฏิรูปในหนึ่งปีกันซึ่งก็เคยมีคนเสนอเยอะแลวนะว่าทำตรงนี้ได้ให้มีสัตยาบันร่วมกันถอยคล 9, อก้าวท่านนายกยิ่งรักท่านอยู่ในอสากาตอนเนี้ยก็ช่วยจะเป็นบัคโชคลาสักคู่เป็นการแสดงสปิริตให้พิธิ์ก็เป็นบัคโชคลาแสดงสปิริตร่วมกันขึ้นมาตั้งคอรมอซึ่งผมมองว่าจริงๆคอรมอใหม่ที่เกิดขึ้นถ้าถ้ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้เนี่ยนายกก็ยังต้องเป็นสีอมีส ของคนทั้งสภาหรือคนคปิประชาะชนชนทันท่วไปยอมรับได้และถึงเวลาจะตั้งคอรมอค่อยไปหาถ้าคิดว่าจะหาคนนอกเข้ามาตัวน,นี้ทําใครจะเป็นคน,ห,นหาในแนวคิดของขั้วที่3ครับว่าเมื่อเลือกตั้งแล้ว20กรกฎาคมผ่านไปเลือกตั้งแล้วแล้วก็มีมีพรรที่ชนะเลือกตั้งมาครับกี่กี่พรรคก็แล้วแต่ พักกลุ่มนี้เหรอฮะไปหาคนที่เป็นคอรมอไม่ได้ครับรคือ,ค,ค,อคือตอนนี้เราต้องมองในในใจเชิงของการที่มองในเอาใจเขาใส่ใจเราทั้งสองฝ่ายครับผมเองอยู่ตรงกลางี่ผมพอจะเห็นภาพว่า <ừ> ทําไมมวลชนของกปปสก็ถึงอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นผมมองมวลชนของเสื้อแดง <ừ> อยากให้มีเปลี่ยนแปลงึ้นเราต้องมองตรงกลางได้อย่างเช่นการที่เราบอกว่าให้มีการเลือกตั้งตามปกติ <ừ> และพักที่ชนะการเลือกตั้งเป็นคนที่ดูแลอํานาจทั้งหมด ในการดําเนินการต่อไปแน่นอนคนที่เป็นมวลชนกับปปสย่อมไม่ไว้ใจใเพราะเขามองว่าที่ผ่านมาในการที่รัฐนนบาลมาสองสามปีนี้ทําหลายๆประเด็นที่เขาไม่มั่นใจหรือมองย้อนกลับไปถึงสมัยท่านทักษิณซึ่งอย่างนี้เราจําเป็นในสถานการณ์ฉุกเฉินขนาดนี้เราจาเป็นต้องลดภาวะน้ลมาต้องหาทางทาให้เกิดการตั้งคอรมอรที่คนทั้งหลายๆฝ่ายเนี่ยร่วมมือกันได้ซึ<อ>่งนี่เป็นเรื่องยากมากค,รครอรมอจะมาอย่างไรถ้าสมมติว่าเลือกตั้งยี่สิบันรกรดัมาแล้วแล้วก็ เป็นโครมอรที่ยอมรับของทุกฝ่ายจริงๆแต่ถ้าผ่านการเลือกตั้งมาแล้วเราก็พิสูจน์ได้ว่านั่นคือคนส่วนใหญ่ต้องการให้คณะรัฐมนตรีชุดนี้หรือพรรคการเมืองกลุ่มนี้เข้ามาบริหารประเทศอันนั้นก็คงอาจจะหมดข้อข้อสงสัยถูกไหมฮะหรือว่าจะหมด เด็นข้อตัวแยงเราจะต้องมองอีกครั้งอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ครับว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ไม่ปกติแล้วนะวันนี้ไม่ปกติมากๆเลย<ม>เราไม่สามารถใช้กลไกประชาธิปไตยตามปกติซึ่งผมหวังอยากเห็นอย่างนั้นนะรเราไม่สามารถทําได้การที่พักที่เป็นเสียงข้างางมากหรือว่าตัวแทนของคนทั้งคนส่วนใหญ่ของประเทศจะเป็นคนที่ดําเนินการทุกอย่างไปเนี่ยคงทํายากในวันนี้<ม>วันนี้จะจาเป็นจะต้องทํากระบวนการใดที่ให้คนทั้งประเทศเข้ามาร่วมมีส่วนร่วมด้วยกันเช่นน<ม>ี้เกริ่นว่าเราต้องการเวลาหนึ่งปีในการปฏิรูปก่อนไปเลือกตั้งจริง คือผมมองผมมองว่าตอนนี้เป็นการเลือกตั้งเพื่อชั่วข่าวคะแนนอนาคตเมื่อหลังจากไปเลือก้เสร็จเรียบร้อยคุณตั้งสภาขึ้นมามีการแก้ไขกฎหมายหรือแก้เรื่องผเกิดขึ้นในอนาคตคตอนนั้นน่ะเลือกตั้งจริงจังและด์ดนนั้นน่ะถ้าเกิดใครชนะการเลือกตั้งและก,กฎกติกาใหม่มทุกฝ่ายต้องยอมรับแต,บแต่แต่กว่าจะถึงตรงนั้นได้เส้นทางม,มันยาวมันจําเป็นต้องใช้ทั้งแรงผลักดันทั้งจากข้างล่างคือประชาชนทั่วไปต้องเริ่มกันพูดแล้วว่า ไม่ไหวเลยนะสถานขนาดนี้คนจากข้างบนทั้งภาคธุร,รกิจทั้งภาคที่เป็นชนชั้นนําทั่วไปต้องมาช่วยกันพูดว่าก็ต้องการเปลี่ยนแปลงแล้วซึ่งผมเชื่อว่าถ้ามันมีการพูดจริงๆนะว,วันนั้นการตั้งคอมอที่ว่าเป็นกลางๆเนี่ยไม่ยากหรอกรแต่ปัญหาของเราคือเราจะเริ่มยังไงหรือเราจะปล่อยให้เส้นทงไปอย่างวันนี้ตนข้อเสนอของอาจารย์นี่คืออยู่บนพื้นฐานของการยังมีรัฐบาลรักษาการชุดนี้อยู่จะเลือกกี่ท่านก็แล้วแต่ยังคงมีอยู่และ เลือกตั้งต้องเป็น20กรกฎาคมตามที่คุยไว้นะฮะแต่ที่นี้ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นอย่างนั้นสมมติว่าพรุ่งนี้สารรัฐมนูลออกมาวินิจฉัยบอกว่าไปทั้งคณะและสารรัฐมนูลอาจจะชี้ด้วยว่ารัฐบาลเฉพาะกิจที่จะมาชั่วคราวเพื่อให้เกิดการปฏิรูปและอยู่ชั่วคราวนาไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยถ้าเกิดสารรัฐมนูลมีการชี้ด้วยว่าที่มาของรัฐบาลเฉพาะกิจนี้มาอย่างไรเช่นอาจประธานวุฒิสภาอาจจะเป็นคนเสนอไรต่างเนี่ยถ้าออกมารูปแบบนี้ล่ะ กลุ่มขั้วที่3จะรับได้ไหมครับคือผมมองว่าในในส่วนตัวผมยังมองว่าอาจจะยังไม่เกิดการชี้ขนาดนั้นผมคิดว่านะถ้าไม่เกิดการชี้ขนาดนั้นว่าจะมีการตั้งคอรมอลในลักษณะไหนแต่ถ้ามีขึ้นมาจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาแล้ว <c oughs> มันจะเป็นการเปลี่ยนภารดามเป็นมุมมองของสังคมไทยไปอย่างมากเราจะจะทำการเราคิดว่าจะินตนานการไม่ถูกเลยแหละว่าสัปดาห์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างมันจะมีการลุกฮือต่อต้านเกิดขึ้นไหมจะมีการใช้กําลังเกิดขึ้นไหมเออในส่วนของของผู้เราที่เป็นคนกลางทั่วๆไปไม่ใช่คนทั่ว ในใจล่ะณวันนี้ผมคุยกับคนหลายๆคนแม้กระทั่งคนที่เขาบอกว่าเป็นเชียร์คปปสนะแต่หลังจากที่เขาผ่านตอนเลือกตั้งสองคุมพานมาที่มีการขัดขวางการเลือกตั้งวันนั้นจริงๆกองเชียร์คอปปสหรือประชาธิปัตย์หลายๆคนก็คิดว่าจัดลงเลือกตั้งนะแต่พอมีการขัดขวางเกิดขึ้นมันเริ่มเห็นบางอย่างว่าทำไมกลไกของประชาธิปไตยมันถึงเปลี่ยนแปลงไปฉันผมก็ห่วงว่าถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ว่าจริงมีการทําให้เกิดสุญญากาศขึ้นมาจริงๆต้องม ความเรียบร้อยกับทันหันเลยไม่ไม่รู้นั่นที่คนไทยเป็นสังคมที่แปลกมากราจจะบอกเรียบร้อยไม่มีใครว่าอะไรเลยหรืออาจจะก,กลับข้างเป็นการลุกคือขึ้นมารุนแรงก็ได้ฉันเป็นเป็นเรื่องที่เปราะบ,บางมากผมหวังว่าจะไม่เกิดเช่นนั้นผมยังหวังว่าการเลือกตั้งจะเป็นทา,ทางออกของของสังคมได้อืครับทีนี้การเลือกตั้งถ้าจะให้เป็นทางออกของสังคมได้นั่นหมายถึงว่าก่อนที่จะไปถู่การเลือกตั้งต้องคุยกันใช่ใช่ไหมครับใช่ครับแต่ถ้าเกิดให้กกตเดินหน้าเลือกตั้งเลยแล้วก็หลังเลือกตั้งเสร็จค่อยคุยกันอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ไม่มีทางเลยครับไม่มีทางเลยครับมันกลับมาเรื่องเดิมครับเหมือนกัที่บอกว่ากรกตเคยพูดตอนสมัยนั้นว่าสองกุมภายังไม่พร้อมเลือกตั้งให้เลื่อนไปก่อนซึ่งการเลื่อนไปก่อนก็เพราะว่าอะไรเพราะเขาคิดว่าจะมีคนมาขัดขวางการเลือกตั้งและมีการขัดขวางการเลือกตั้งจริงๆมาสารธรรมนูลก็ตัดสินใจตัดสินออกมาในเชิงในเชิงที่ว่านะครับว่าเหมือนคล้ายๆจโมคะเพราะมีการที่ว่าวังคูหาไม่ได้เลือกตั้งให้ครบทั้งประเทศซึ่งกระบวนการนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ับฉะนั้นถ้าวันนี้บอกว่าขจะู ขูซ่ซะหน่อยว่าจะต้องมีการขัดขวางการือตั้งอีกมันก็จะต้องเลื่อนออกไปหรือเปล่ามันต้องมีปัญหาต่อไปหรือเปล่าแต่มันไม่จบแน่แน่มันจริงๆสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาที่ว่าเจราจาและพูดคุยกันซึ่งซึ่งน่ากลัวเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยมีทางออกสองทางสับการเจราจารทางเนึ้งก็คือว่าต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยกันมาช่วยกันบอกว่าพอได้แล้วนะแล้วก็มาเจราจากันกับอีกทางที่เคยเกิดขึ้นแนอดีตคือการต้องมีการบาดเจ็บล้มตายเกิดขึ้นจนํานวนมาก ถึงจะถึงจะเริ่มถอยมาเจราจาครับณว,วันนี้ผมกลัวว่าสังคมยังยังไม่ตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วพอสังคมไม่ตระหนักเนี่ยทุกคนก็ปล่อยให้มันเดินเดินนานต่อไปรเรื่อยๆสองทางที่อาจารย์วิเคราะห์ออกมาเนี่ยทางไหนที่มัน น่าจะเป็นไปได้ที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้ครับคือผมมองว่าเป็นไปได้ทั้งสองทางแต่ใจที่ผมอยากเป็นมากกว่าคือผมมองว่าให้มีการคุยจากข้างบนลงมามีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนที่เป็นที่นับถือในสังคมเนี่ยช่วยกันเรียกคนกลุ่มที่มีปัญหาทั้งหมดเข้ามาคุยกันมาประนอมกันได้ไหมอาจจะเป็นทางในชังลับที่ต่อด้หรือทางเปิดเผยก็ได้แต่ว่ามีการคุยกันลงมาเออผมไม่อยากเห็นภาพของการบาดเจ็บล้มตายเกิดขึ้นอีกคนไทยเราผ่านประสบการณ์ที่มีการคนไทยฆ่ากันเองมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าทางนี้ดูเหมือนว่าหลายคนกกก็็วเเเเคครราาาาะะหห์ปปนนนไได้ยมือัพ่ บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ไม่ได้เป็นเอกภาพ,ภาพในสถานก,การณ์ปัจจุบันเพราะงั้นก,ก็เลยดูเหมือนว่าทางออกที่สองก็คือเรื่องของ จะต้องบาดเจ็บล้มตายกันอีกใช่ไหมถึงจะต้องนําไปสู่การคุยกันซึ่งอันนี้นเป็นเรื่องที่ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดในทางออกที่สองที่เรารวิเคราะห์กันเนี่ยกลุ่มขั้วที่3จะทําอะไรได้บ้างอาจารย์ผมว่าในสถานการณ์ประเทศไทยมันไม่ค่อยเหมือนที่อื่นในทั่วโลกแล้วครับ,รบตอนนี้มันอยู่ที่เกณฑ์ที่ว่าถ้าเราเป็นคนทั่วๆไปที่เราพยายามจะออกมาบอกว่าช่วยกันประนีประนอมนะช่วยกันสงบสันตินะล้วกลับมองว่าโดนมองว่าเป็นศัตรูจากทั้งสองฝ่ายด้วยซ้ำนะไม่ใช่แค่แค่จากฝ่ายใดฝ่าย มีการใช้ความรุนแรงเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้เช่นมีการใช้ระเบิดมีการใช้อาวุธสงครามต่างๆผมเคยคุยกันเล่นๆในกลุ่มเพื่อนว่าเออเรารวมกันไหมมาจะให้มันจุดเทียนกันอีกรอบไหมหรือว่าออกมาเดินขบวนบ้างไหมเล็กๆอะไรเงี้ยเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้มีการอยากอยากจะเห็นสังคมเดิมแบบนี้แต่ทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าความปลอดภัยล่ะใช่ไหมครับเราไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดเราทาอะไรในครั้งนี้ทำในการรณรงค์ในเชิงของสันติภาพครับก็ไม่มีความปลอดภัยเหมือนกันสมว่าสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วมันมันไม่เหมือนตอนก่อนเลือกตั้้งกุมาานนแลวตอเร ก็มีคนพยายามจะทําแล้วก็ในการที่จุดเทียนต่างแล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัยหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ปลอดภัยดีแต่หน้าวันนี้เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีกเหมือนกันฉะนั้นก็แนวโน้มถ้าเกิดขึ้นจริงที่เราคุยกันเมื่อกี้ทุกคนก็คงต้องถอยกลับอยู่ที่บ้านตัวเองแล้วดูสถานการณ์แต่ผมไม่หวังว่าจะเกิดไม่อยากให้มันเกิดลักษณะนั้นเกิดขึ้นครับครับตอนนี้ทําอะไรไปไปบ้างทั้งใน2ใน2แนวทางที่วิเคราะห์ก็คือในกรณีที่ต้องรอดูว่าสาธารณรัฐจะวินิจฉัยอย่างไรในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิด สวิตช์ใช้เป็นศูนย์ากาศเลยฮะเครือข่ายขั้วที่3จะทําอะไรครับถ้าศูนย์ากาศเลยแล้วก็ให้ไปหารัฐบาลเฉพาะกิจเฉพาะการเงินขึ้นมาเนี่ยนะฮะจะด้วยวิธีการไหนก็นแล้วแต่ซึ่ง,ซ,งซึ่งก็คงต้องรอดูพรุ่งนี้คือหยุดการเลือกตั้งไว้ก่อนแล้วก็ไปสู่การมีรัฐบาลเฉพาะกิจเฉพาะการที่อาจจะยอมหรือว่าไม่ใช้กฎหมายรัฐนูลบางมาตราเพื่อให้ได้มาซึ่งซึ่งการเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจถ้าเป็นแบบนี้กลุ่มขั้วที่3จะ เคลื่อนไหวอย่างไรครับต้องยอมรับว่าจริงๆเรายังคุยไปไม่ถึงตรงนั้นเลยครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากวันต่อวันเลยนะครับมันเราแทบจะเดาไม่ถูกที่เราได้คุยกันไปแล้วบ้างก็คือว่าเราพยายามจะรวบรวมกลุ่มมากขึ้นถ้าเราจําได้ตอนช่วงก่อนเลือกตั้งสองคมพามีกลุ่มเล็กๆเกิดขึ้นมากมายแต่ละกลุ่มก็เกิดขึ้นโดยอิสระกลุ่มพอกันทีกลุ่มแอนกลุ่มต่างๆเนี่ยครับแต่ไม่แต่กลุ่มใหญ่ยังไม่เอาใช่ครับสปปต่างๆก็พยายามจะติดต่อกันอยู่ว่ามีความคิดที่คล้ายๆับ้าามอีรท่จเคไดก คนทุก อาจจะเป็นคนกลางก็ได้นะคนที่เขาอยู่ฟากแล้วแต่ละข้างแล้วอาจจะดึงมายากเอาคนกลางซึ่งเป็นพลังส่วนใหญ่ของประชาชน,นออกมาแสดงอะไรไหมครับว่าจะได้เกิดความรุนแรงแล้วก็หาทางที่จะทําให้เกิดการคุยกันให้ได้ยังยัง,ยงพยายามติดต่อกันอยู่ครับเน้นเต็มโตความจริงก็คือว่าเราอาจจะต้องเริ่มการมีถแถลงการร่วมกันก่อนว่าเส้นทางที่เราอยากเห็นเป็นยังไงจริงๆเราคิดเรื่องรถแมพเป็นหลักก่อนว่าเราเห็นแล้วว่านักการเมืองที่เขาพยายามเสนอรถแมพกันอยู่นี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทั้งอภิสิทธิ์เองก็ตามหรือว่าในส่วนของทางเพื่อไทยก็เสนอขึ้นมาเนี่่ยังไมป็ท ถูกใจเท่าไหร่ในเชิงของประชาชนทั่วๆไปในกลุ่มพวกเราเองอย่างของผมที่เสนอขึ้นมาท่านอื่นเห็นว่าไงบ้างบางท่านก็ตอบรับอย่างรวดเร็วอาจารย์เอกชัยที่มอสยามกลุ่มเพื่อกันทีกลุ่มแอนกลุ่ม respect my w o หลายๆกลุ่มที่คิดว่าคิดคล้ายๆกันเนี่ยเริ่มคล้ายๆรวมกันก็จะต้องขอรวมกันมาก่อนแล้วก็แถลงการร่วมกันแต่นี้เป็นการค่อยๆเปิดให้กับสังคมเห็นว่าสังคมมีทางเลือกหลายทางนะแล้ววันนี้ถ้าเกิดสังคมทั่วๆไปประชาชนตังดูข่าวอยู่เนี่ยก็จะคิดว่าเขามีแต่แค่คน2กลุ่มนทะเลาะกันแต่จริง ผมว่าเป็นกลุ่มใหญ่นะแล้วจริงๆสังคมมีเฉดสีมากคนที่แดงๆแต่เฉดสีมากลางๆก็มีเยอะคนที่เหลืองๆแต่เฉดสีกลางๆมันก็มีเยอะทํายังไงให้คนตรงนี้มีเสียงมากขึ้นในสังคมฉันถ้าเราสามารถรวมตรงนี้ได้ไม่ใช่แค่เรื่องของการไปเลือกตั้ง20กรกฎาคมแต่ถ้าเป็นประเด็นอื่นๆที่เราคิดว่าจะต้องรณรงค์ต่อไปก็อาจจะทําให้ง่ายขึ้นแต่วันนี้มันต้องเริ่มจากการรวมรวมคนกันก่อนให้ได้ครับครับและถ้าหากว่ามีการวิจัยในลักษณะที่ยังคงมีการเลือกตั้ง2ี่กรกฎาคมอันน ที่จะให้เกิดการเลือกตั้งเพราะวันมีมันมีอะไรนะเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วคือยังไงก็ต้องเดินไปสู่การเลือกตั้ง2 0่สิบพฤาคมแต่ถ้าไม่ใช่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันเท่าที่ดูมีความเห็นคล้ายๆกันอยู่บ้างเช่นถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับการมีนายกที่ไม่ใช่สสเนี่ยเป็นประเด็นที่หลายคนคิดคล้ายๆกันว่าไม่เห็นด้วยครับครับแต่อาจารย ในกลุ่มคนที่เขาเห็นด้วยแล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นแค่ชั่วคราวไม่ได้อยู่ยาวเลยแล้วก็ต้องการที่จะให้คนที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายด้วยนะนายกคนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มาจากการเลือกตั้งก็เถอะมันน่าจะพอยอมกันได้ไหมครับในภาวะที่การเมืองบ้านเมืองเรามันไม่ปกติแบบนี้คือเนื่องจากความไม่ปกติครั้งนี้มันยืดเยื้อมาค่อนข้างนานนะครับ,รบมันทําให้เกิดความไว้วางใจที่เคยมีในสมัยอดีตเนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะเมื่อใอดีตประชาชนทั่วไปบางทีก็ไม่ค่อยไว้ใจนใจก,การเมืองอยู่แล้วแล้ววันนี้พอเจอสถานการณ์แบบนี้คน ฉันกรอบเวลาเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกคนกลัวทาไมแนวคิดของปปสที่เกยเสนอซึ่งหลายคนครับได้ว่าปฏิรูปก่อนไหมแล้วไปเลือกตั้งทุกคนจะกลัวกันว่าปฏิรูปยังไงทําอะไรกันบ้างแล้วกี่ปีกี่เดือนบางคนบอกว่าแค่1ปีบางคนบอกปีครึ่งบางคนบอกสองปีมันเหมือนกับการยึดคอมน้าเป็นนานหรือเปล่าฉันถ้ารัฐบาลที่เป็นอย่างที่ว่าเมื่อกี้เป็นคอรมอกคนนอกที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้มาดูแลต่างๆเราบอกว่า4เดือนก็เสร็จ เราเอาจจะว่าโอเคเห็นด้วยแต่แล้วก็ความจริงล่ะมันเท่าไหร่แน่นอาจจะกลายเป็น6เดือน7เดือนหรือเป็นปีหรือแลมปีเพราะปฏิรูปไม่ง่ายมันอย่างเงี้ยครับความความไม่ความไม่มั่นใจเนี่ยนำไปสู่ความกังวลม,ม,มากขึ้นกังวลม,มากขึ้นการลงตัวในเชิงที่ความรุนแรงก็อาจจะตามมาในอนาคตได้ครับถ้าอย่างนั้น ข้อกังวลของหลายๆห,ห,หลายๆคนนะประชาชนที่อาจจะไม่ใช่ข้างใดข้างหนึ่งหรือข้างใดข้างหนึ่งก็ตามแต่ไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงในสังคมไทยเนี่ยเราจะทําอะไรกันดีฮะในกลุ่มขั้วที่3เราจะหยุดยั้งหรือต่อต้านกัน นำไปสู่การใช้ความรุนแรงของทุกขก้วที่ที่ขัดแย้งกันตอนนี้อย่างไรใช่ครับจริงๆมันต้องเริ่มเรียนรู้ประวัติศาสตร์บ้างครับโดยภาพรวมคนไทยเราบางทีไม่ค่อยเรียนรู้ประวัติศาสตร์แไม่แต่เหตุการณ์เฉพาะนะาไม่กี่เดือนนี้คนก็ลืมไปอย่างเร็วมากมคนลืมไปว่าเรามีการเหตุการณ์ยิงกันนะมีการปาระเบิดเกิดขึ้นนะัมีความตายมีการสูญเสียเกิดขึ้นนะและในอดีตในอดีตมันมีคนเคยบาดเจ็บล้มตายกับเหตุการณ์ทางการเมืองเป็นขนาดไหนครับฉันตรงนี้ผมว่ามันต้องรีบดึงขึ้นมาก่อนเราน้าจะได้เรียนรู้แล้วสสมมมมตติิเเเเเรราาาาปป็นฝ่่ยกกกอออองงงงชีีขพืญ แต่นั่นจะได้เรียนรู้ว่าหลายๆอย่างที่ทําไปเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะที่บอกว่ามีการปิดเมืองจะเป็นการปิดถนนปิดสีแยกปิดสถานที่ราชการหรือสมัยพันธมิตรบอกปิดสนามบินนั่นไม่ใช่เส้นทางไม่ว่าจะเป็น,นกลไกต่างๆที่เราทําอยู่ขนาดนี้จริงๆมันไม่ใช่เส้นทางมันกนการนำไปสู่ความสูญเสียหรือความรุนแรงได้เส้นทางที่แท้จริงคือการต่อสู้ทางประชาธิปไตยมากกว่าค,คือผมไม่ได้บอกเขาเลิกเลยนะครับผมบอกว่าถ้าใครไม่เห็นด้วยกับเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับานทักสินสมมุตินะครับก็ต้องหาวิธีการต่อสู้ในเชชชิิงปรรระาาาธไตยใใ้วีกนั มโนในการต่อสู้กัน<ม>น่าจะใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้อดีตว่าเกิดอะไรขึ้นและอะไร<ม>ที่มันไม่สบผลเร็จ<ม>และอะไรที่เป็นเส้นทางในอนาคตต่อไปมากกว่าก็ช่วยกันส่งเสียงนะครับ,รบว่าเราจะหยุดยั้งความรุนแรงนี้ได้อย่างไรแล้วก็ช่วยกันเตือนสติซึ่งเป็นเรื่องที่สาคัญแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่จะเรียกว่า วิกก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตหรือว่าหัวเราะว่าต่ออย่างยิ่งสาหรับประเทศไทยอาจารย์นะก็คงต้องให้กําลังใจกันต่อแล้วก็ห <c oughs> ลอลุ้นกันต่อในวันพรุ่งนี้ด้วยัอา <c oughs> <c oughs> จารย์ขอขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ, <c oughs> บคุณ <c oughs> ครับสวัสดีครับ <c oughs> สวัสดีครับเอาละครับวันนี้คือทั้งหมดของรายการฟันธงสําหรับคืนนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอาจารย์เจษดาเด่นดวงบริพันธ์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ